วันนี้เรามาถึงโรงแรมฮิลตัน ณ มิวนิก แอร์พอร์ต ห้อง สามหนึ่งสามเจ็ด คุณ มืด มน เสียบรูไหนล่ะ นั่นน่ะเฮียคุณลอง เออนั่นแหละ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ เห็นแล้วใช่แล้ว เสร็จแล้ว เปิดทุกดวงเลยเหรอ เอาอันนี้ปิด โอ้แล้วโอเคแล้ว โอเคแล้ว โอเคแล้ว เข้าเลยคุณ
เอาที่เอามันเอาเอาไหนนั่นดิ
คุณขา อันนี้เข้ามาในนี้แล้วนะ โรงแรมฮิลตันนะ เอ่อ วันเนี้ย เช็คอิน สองร้อยหกสิบ กว่ายูโร สำหรับหนึ่งคืนค่ะคุณขา
มาดันนี่ไว้ดันนี่ไว้
โหยโรงแรมเขาคลาสสิกมากอะคุณ แต่เราสิ <laughs> สิกมาก ขำดี โอ้ย ที่มานี่เพราะอะไรอะ เรา เราเกรงว่าเราจะต้องเดินไกลไง เราก็เลยอยู่ใน airport ซะเลย แล้วพอตอนเช้าอ่ะ เราก็ check out เราก็ไปที่ เอ่อ ที่ตรง ตรงนั้นเลยอ่ะ แล้วก็นั่งได้เลยสบายๆ โอเค โอ้โห โรงแรม <laughs> ขำดี ขำมากเลยอ่ะ ไม่เคยอ่ะ พักโรงแรมหรูขนาดนี้อ่ะ อยู่ใน airport เลยอ่ะ คนอื่น <laughs> คนอื่นเขา เขาก็ เขาคงพักกันแบบ หมื่นสองหมื่นนะเนาะ บางคนก็หมื่นแปด แต่เราอ่ะ ไม่ถึงหรอกเพราะอะไร เพราะว่า แบบเนี้ย ก็ไปแบบ ดู ดูก่อน ข้างในมีอะไรมั่ง โอ้โห คุณ เพียบพร้อมไปหมด เราไม่เคยเข้าโรงแรมอย่างนี้ ขำตัวเอง อันนี้มาเพราะอะไร ฟุกไงคุณ ฟุกเพราะว่า เออ
มีที่รีดผ้าด้วยนะ
ทุกอย่างฟุกหมดเลย แต่หนึ่งคืนนะคุณ เอ่อ น่าจะแปดพันถึงหมื่นหนึ่งอะที่เขารูดไปนะ เพราะมัน สองร้อยหกสิบยูโรอะ เรายังไม่ได้บวกลบคูณหารเลยอะ แล้วก็เซ็นชื่อไปแล้วไง อืม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณสามี กระเป๋าเราแย่มาก เราก็เลยต้องแบบนี้ ทุกอย่างมีหมด นี่ อุ้ยเรียบร้อยมาก เรายังไม่เคยเข้าโรงแรมที่ขนาดนี้เลยอ่ะ
มีกิน
คุณ
มีมีฟรีกี่
โน ไม่ฟรีค่ะคุณ
มีฟรีไหม
ไม่ฟรีค่ะ คุณไม่ฟรีนะคะ เขาเขาก็จะตามเก็บคุณหลังจากที่เช็คเอาท์แล้ว
นี่ฟรีนี่ข้างบนเนี่ย
ใช่ เขาวางไว้ให้ สวยงามคุณ โอ้ชอบมาก
ไปไปเดินหาข้าวกินกันหิวนะ
ได้ได้ได้ไปไปโอ้นี่เห็นไหมจอเบลเลอร์เบล่าเลยคุณ คืนนี้ได้พักเต็มที่เลยอะ่ะ เพราะว่าเหนื่อยมากสำหรับวันนี้ โอเค แค่นี้นะเพื่อนนะ โอเคจ้า